วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน ทีนี้นะคะนักเรียนดูในหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วย ในหน้าที่เท่าไหร่คะครูแจ้งไปแล้ว หน้าที่ 247 นะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ ทีนี้มาดู เศษส่วนที่เท่ากันหมายถึงเศษส่วนที่เมื่อ มีเศษส่วนถัดไป เป็นจำนวนที่ เป็นเศษส่วนที่เท่ากันนะคะกับเศษส่วนเริ่มต้น ในที่นี้จะหมายถึงว่าเศษส่วนตัวแรกมันเป็นอะไร นะคะจำนวนต่อไปก็จะเป็นเศษส่วนที่เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกัน กับเศษส่วน ข้างต้น นะคะ อย่างตัวอย่างที่ครูหยิบยกมานี้นะคะเขาบอกว่า มีไข่ในกระบะ อยู่ที่ 12 ฟอง ซึ่งแบ่งเป็นไข่ไก่อยู่กี่ฟองคะ ไข่ไก่กี่ฟองคะเนี่ย
6ครับ
ฟองแล้วก็เป็นไข่เป็ดอยู่กี่ฟองคะ
6 ฟองครับ
ฟอง
6ครับ
อันนี้นะนี่สีครีมๆนี่นะคะไข่ไก่ ไอตัวสีขาวๆไข่เป็ด ทีนี้เขาบอกว่า ปิ๊ก ปิ๊กเป็นชื่อคน ปิ๊กแบ่งไข่เป็น12ส่วนเท่าๆกันนะคะ จึงสามารถบอกได้ว่ามีไข่ไก่เป็นเศษ6ส่วน12ของไข่ทั้งหมด เพราะว่าอะไร เพราะว่าไข่ไก่มีอยู่6ฟอง จากทั้งหมด12ฟองนั่นเอง นะคะ ต่อไปเขาบอกว่า1แบ่งไข่เป็น6ส่วนเท่าๆกัน ทีนี้นะคะมาดู ทำไม1ถึงแบ่งไข่เป็น6ส่วนเท่าๆกัน ทำไม1ถึงแบ่งไข่เป็น6ส่วนเท่าๆกัน เพราะว่าเขาบอกว่าในโจทย์แบ่งมีไข่ไก่อยู่6ฟอง ไข่เป็ดก็6ฟอง ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอาตัวเลขที่อยู่ในโจทย์พวกนี้มาทำเป็นตัวแบ่ง อีกส่วนหนึ่งนะคะ ในที่นี้ก็เลยจะได้เป็นเมื่อแบ่งไข่เป็น6ส่วนใช่ไหม6ส่วนเท่าๆกันก็จะได้เป็นส่วนละกี่ฟองนี่2ฟอง อยู่3กลุ่มนะคะเขาเรียกว่าแบ่งออกเป็นเท่าๆกันทำให้เป็น6ส่วนก็จะได้ส่วนละ2มีอยู่1ส่วน2ส่วน3ส่วนก็จะได้เป็น3ส่วน ก็เลยจะเขียนว่ามีไข่ไก่เป็นเศษ3ส่วน6ของ ไข่ทั้งหมด3มาจากไหน3มาจากแบ่งไข่ไก่ออกเป็น3ส่วนนี้นะคะ3ส่วนอันนี้ส่วนที่1อันนี้ส่วนที่2อันนี้ส่วนที่3ส่วนตัวเลขส่วน6มาจากไหนทั้งหมดนี้มีอยู่6ส่วนนะคะ แต่แบ่งเป็นไข่ไก่อยู่3ส่วนรวมทั้งหมดอันนี้เป็น4 5 6รวมทั้งหมดแล้วก็เป็น6ส่วนนั่นเองแต่ว่าเราระบุตรงนี้เป็นไข่ไก่ ไข่ไก่ก็คือสีครีมนี้มี3ส่วน นะคะ ต่อไปปุ๋ยคนที่ชื่อปุ๋ยแบ่งไข่เป็น2ส่วนเท่าเท่ากัน ไอตัว2ส่วนเท่าเท่ากันมาจากไหนมาจากจำนวนนะคะแบ่งครึ่งเลยแบ่งครึ่งโซนโซนไข่ไก่กับโซนไข่เป็ด แสดงว่าไข่ไก่เป็น1ส่วนไข่เป็ดเป็น2ส่วน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันแล้วก็จะกลายเป็นว่ามีไข่ไก่อยู่เศษ1ส่วน2ของไข่ทั้งหมด เศษ1มาจากไหนเศษ1ก็คือมาจากไข่ไก่ที่เป็นส่วนที่1นี่2ส่วน2มาจากไหนส่วน2มาจากทั้งหมดมีอยู่2อย่าง2อย่างเนี่ย2อย่างก็คือไข่ไก่กับไข่เป็ดรวมกันเป็น2อย่าง อันนี้คือลักษณะการแบ่งเศษส่วนที่เท่ากันนะคะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถเอาเศษส่วนที่ว่านี้มาเขียนในลักษณะที่ทำให้เท่ากันก็จะได้เริ่มต้นที่เศษ6ส่วน12เศษ6ส่วน12ก็คือเป็นไข่ไก่อยู่6ฟอง ส่วน12ก็คือทั้งหมด12ฟอง ต่อไปเป็นเศษ3ส่วน6เศษ3ส่วน6มาจากไหนเศษ3ส่วน6ก็มาจากมีไข่ไก่อยู่3ส่วนที่แบ่งออกเท่าๆกันแล้ว ส่วน6ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มี6ส่วน รวมทั้งไข่เป็ดไข่ไก่รวมกันนะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็นเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2มาจากไหนเศษ1ก็คือมีไข่ไก่ที่แบ่งออกโดยรวมทั้งหมดเลย1ส่วนเนี่ย ไม่นับฟองนะนับเป็นกลุ่มนี่ส่วน2ก็มาจากเป็นกลุ่มไข่2อัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มไข่ไก่กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มไข่เป็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยจำนวนเศษส่วนทั้ง3จำนวนนี้นะคะเอามา เขียนเป็นเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยก็จะได้เท่ากับเศษ6ส่วน12เท่ากับเศษ3ส่วน6แล้วก็เท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ ทีนี้ การหา เศษส่วนที่เท่ากันนะคะ โดยการใช้แถบเศษส่วนอันที่จริงเนี่ยมันสามารถหาได้อยู่2แบบนะ การหาเศษส่วนที่เท่ากันนะคะสามารถใช้วิธีการหาได้อยู่2แบบ แบบแรกก็คือการใช้แบบ แถบเศษส่วน เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง วิธีการปฏิบัตินะคะก็คือว่าเราจะเอาตัวเลขนะคะตัวเลขที่มันเป็น เศษส่วนเนี่ยเป็นแถบเศษส่วนเนี่ยมาทำการสตาร์ทเริ่มต้น โดย สมมุตินะครูยกตัวอย่างเอาเลข1มาก่อน เอาเลข1เลข1คือจำนวนเต็มนะคะ1ในที่นี้คือจำนวนนับจำนวนเต็ม จำนวนเต็มหมายถึงจำนวนที่นับได้เป็นจำนวน1 2 3 4 5 6อะไรก็ว่าไปที่ไม่ใช่เศษส่วน ในที่นี้ครูเอามาเป็นเลข1ซึ่งเอามาแบ่งครึ่งหนึ่ง คำว่าครึ่งหนึ่งจะแปลว่าเศษ1ส่วน2นี่ จะได้เศษ1ส่วน2อยู่2อัน เศษ1ส่วน2กับเศษ1ส่วน2รวมกันเป็น1งงไหมคะ งงไหม1พอหักครึ่งก็จะเป็น2แสดงว่าจะเป็นเศษ1/2ถ้านักเรียนคิดตามนะ มีดินสอ1แท่ง มีดินสอ1แท่งพอหักครึ่งปุ๊บมันจะเป็น2ชิ้นก็จะแปลว่าเศษ1/2พอจะนึกออกไหมคะ หรือไม่อันอื่นก็ได้มีไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ หาก่อน เอาไม้จิ้มฟันดีกว่าหักง่ายดี สมมติมีไม้จิ้มฟัน1อัน มีไม้จิ้มฟัน1อันนะคะ ซึ่ง เมื่อหักครึ่ง ปุ๊บ เป็นกี่ชิ้น เป็น2ชิ้น หมายความว่าเศษ1/2นั่นเอง เศษ1/2หมายถึงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งมารวมกันเป็น1เนี่ย นะคะ1อัน1ชิ้น1แท่ง พอหักครึ่งจะกลายเป็นเศษ1/2เศษ1/2เศษ1/2กับเศษ1/2รวมกันเป็น1ทีนี้ เราจะไปแบ่งอีก แบ่งเศษ1/2ให้เป็นอีกครึ่งหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเศษ1/4อันเนี้ยครึ่งหนึ่งนะอันนี้ครึ่งหนึ่งเป็นเศษ1/2หักอีก ก็จะกลายเป็นเศษ1/4ครึ่งของครึ่งนะคะมันจะเป็นเศษ1/4แล้วก็เศษ1/4อันนี้ก็เหมือนกันเศษ1/4มาจาก เศษ1/2อันนี้ก็เศษ1/4มาจากเศษ1/2หรือใช้วิธีการรวมโดยบวก ก็ได้เศษ1/2มาจาก1ที่หักครึ่งหนึ่งเศษ1/4มาจากเศษ1/2เอาส่วน2บวกส่วน2 2บวก2เป็น4ก็จะกลายเป็นเศษ1/4ตัวเลขเศษเท่าเดิม ตัวเลขเศษเท่าเดิม นะคะแต่ตัวเลขส่วนนั้นจะเพิ่มขึ้น สุดท้ายก็จะเป็นเศษ1/8เศษ1/8อยู่2อันนี้ เศษ1/8มาจากไหนเศษ1/8มาจากเลขเศษ1/4มารวมกันกับเศษ1/4แต่บวกแค่ตัวส่วน ตัวเศษไม่บวกตัวเศษไม่รวม นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเศษ1/8มาจากเศษ1/4รวมกันกับเศษ1/4จะเป็นเศษ1/8ด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ก็เหมือนกัน จากแถบเศษส่วนพวกนี้นะคะสามารถหาเศษส่วนที่เท่ากันได้ หลายจำนวนเลย อย่างเช่นเศษ1/2จะเท่ากับเศษ2/4นะคะ หรือเศษ2/4จะเท่ากับเศษ4/8หรือเศษ6ส่วน 8ใช่ไหม มองไม่เห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวนะสักครู่ เศษ6ส่วน8จะเท่ากับเศษ3ส่วน4อันนี้คือจำนวนที่ลดลงนะคะ เศษ8ส่วน8จะเท่ากับเศษ1เศษ4ส่วน4อันนี้มีหลายจำนวนอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยจำนวนที่เป็นเศษส่วนที่เท่ากันที่เรา สามารถหาได้อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ การหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยการคิดคำนวณ อันนี้จะมีในข้อสอบนะคะอันนี้จะมีในข้อสอบฉะนั้นทำความเข้าใจไว้ วิธีการทำยังไง วิธีการต้องใช้การคูณและการหารมาร่วมค่ะ แต่ไม่ยากหรอกนะคะ เปรียบเสมือนตัวคูณนั้นอยู่ในมาตราแม่สูตรคูณนั่นแหละ เข้าใจไหมคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ ตัวคูณหรือตัวหารอะไร ให้เปรียบเสมือนตัวคูณหรือตัวหารนั้นอยู่ในแม่สูตรคูณแม่นั้นแหละ อย่างเช่นตัวนี้เศษ1ส่วน2จะเท่ากับเศษ2ส่วน4ได้อย่างไร ก็ต่อเมื่อเอาเศษ1ส่วน2ไปคูณ2ทั้งบนและล่าง เอาคูณ2ทั้งบนและล่างแสดงว่าตัวคูณ2ตัวคูณ2คือแม่สูตรคูณแม่2งงไหมคะ นักเรียนที่อยู่ที่บ้านงงไหม งงหรือเปล่า
ไม่ครับ
งงนะโอเค หากเป็นตัวเลขที่คูณอย่างเงี้ยเศษ1ส่วน2คูณ2ทั้งบนและล่าง1 คูณ 2เป็น
ไม่ครับ
เอาสัญญาณเน็ตกูดีเลย
สองครับ
โอเค1คูณ2ได้2 2คูณ2เป็น
สี่ครับ
สี่ครับ
4
สี่ครับ
ให้เอาแม่สูตรคูณที่มาจากตัวคูณในโจทย์นั้นน่ะเป็นสูตรแม่สูตรคูณแม่นั้นแหละอย่างเช่นอันนี้ตัวคูณเลข2ก็แสดงว่าแม่สูตรคูณแม่2ก็จะเป็นจำนวนที่เท่ากันนะคะจำนวนที่เท่ากันนี่ หรือเอาเศษ2ส่วน4ตั้ง คูณด้วย2ทั้งบนและล่างแสดงว่าตัวคูณ2เป็นแม่สูตรคูณแม่2มันจะทำยังไงถึงจะได้เศษ4ส่วน8ก็เอา2คูณ2เป็น
สี่ครับ
4 4คูณ2เป็น
แปดครับ
8จำนวนที่เท่ากันเศษส่วนที่เท่ากันของเศษ2ส่วน4จะเท่ากับเศษ4ส่วน8อันนี้คือวิธีคูณ ในกรณีวิธีหารนะคะ ถ้าเศษส่วนจะต้องหาร จำนวนมันก็จะต้องลดลงจากโจทย์แน่นอน ไม่เหมือนคูณ อย่างเช่นเศษ6ส่วน8เศษส่วนที่เท่ากันของเศษ6ส่วน8จะเท่ากับเศษ3ส่วน4ได้อย่างไร เราเอามาหารค่ะโดยเอา6มาตั้งหารกับ2ทั้งบนและล่าง แสดงว่าตัวหารเลข2ก็เป็นแม่สุดคูณแม่2 2อะไรได้6ล่ะ
สามครับ
2 3เป็น6 2อะไรได้8ล่ะ
6 2 4ครับ
2 4เป็น8แสดงว่าจำนวนเศษส่วนที่มันลดลงนะคะแต่เท่ากันเขาเอามาหารกับจำนวนเลข2ทั้งบนและล่าง เอาง่ายๆเลยค่ะเราอยากจะรู้จำนวนที่เป็นเศษส่วนที่เท่ากันเราก็เอาตัวคูณอะไรก็ตามในโจทย์มาคูณกันทั้งบนและล่างหรือถ้าเป็นจำนวนที่เศษส่วนลดลง เราก็เอามาหารตัวเลขอะไรก็ตามที่หารแล้วมันเท่ากันทั้งบนและล่างตัวเลขหารแล้วก็คูณต้องเท่ากันทั้งบนและล่าง พอจะเข้าใจไหมคะ พอจะเข้าใจไหม
ครับ
เนี่ยเขาบอกไว้การหาเศษส่วนที่เท่ากันทำได้โดย คูณเศษส่วนด้วยจำนวนที่เท่ากันนี่ย้ำว่าเศษส่วนจำนวนที่เท่ากันนั่นก็คือเนี่ย คูณ2คูณ2ถ้าหารก็หาร2หาร2ทั้งบนและล่างอย่างเงี้ยหรือหารเศษส่วนด้วยจำนวนที่เท่ากันเหมือนกันค่ะ ถ้าหารก็เอาตัวเลขที่เหมือนกันทั้งบนและล่างที่เป็นตัวหาร นะคะ โอเคทีนี้นักเรียนดูในหนังสือเรียนหน้าที่248ค่ะ หน้าที่248ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ โอเคนักเรียนดูในที่หน้า248ข้อที่1ใหญ่เดี๋ยวมาร่วมกันหาคำตอบยังไม่ต้องเขียนอะไรใดๆทั้งนั้น นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะ นักเรียนเห็นรูปภาพในข้อ1ใหญ่นี้ไหมคะนี่พวกเนี้ย
เห็นค่ะ ครับ
เขามีส่วนอันนี้ไม่ยากนะอันนี้ไม่ยากเขามีส่วนที่ระบายสีมาให้แล้วก็ให้นักเรียน ให้นักเรียนดูว่าคู่ที่2นะคะ มันเป็นเศษส่วนเท่าไรจากที่เขาระบายสี มันจะเป็นเศษส่วนที่เท่ากันนั่นแหละนะคะรูปที่2รูปที่2จะแสดงถึงเศษส่วนที่เท่ากันกับรูปแรก พอจะเข้าใจไหม ในรูปที่1นั้นเขาระบายสีมาอยู่1ช่อง ใช่ไหมคะ เขาระบายสีมาอยู่หนึ่งช่องแล้วก็มีส่วนที่ไม่ระบายสีสองช่อง รูปที่หนึ่งมันเท่ากับเศษอะไรส่วนอะไร ใครรู้ ตอบได้นะในห้องก็ตอบได้ เศษ1ส่วน3หรือเศษ4ส่วน1เอ้ยหรือเศษ2ส่วน1คะ
เศษ1ส่วน3ครับ
โอเค รูปที่หนึ่งนี้คือเศษ1ส่วน3นะไม่ใช่เศษ2ส่วน1หรือเศษ1ส่วน2นะ แล้วรูปที่สองนี้จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ4ส่วน6มีใครตอบอย่างอื่นบ้าง
2ส่วน6ครับ
2ส่วน6มีอีกไหมใครตอบอะไรบ้างอีกคะ
เศษ2ส่วน6ครับ
เศษ3ส่วน6
ครับ
เศษ 2 ส่วน 6
2 ส่วน 6 โอเคทีนี้มาดูส่วนที่ระบายสีระบายไปกี่ช่องคะเนี่ย2ก็เป็นเศษ2ส่วนทั้งหมดมีกี่ช่องคะ อันนี้มี2แล้วใช่ไหม3 4 5 6แสดงว่าจะเป็นเศษ2ส่วน6อ้าว ทำไมมันได้เศษ2ส่วน6จากที่ระบายนะคะ
เศษสองครับ
โอเค นะคะ ในส่วนของรูปต่อไป ข้อนี้ รูปแรกนี้เป็นเศษอะไรส่วนอะไรคะ
เศษ1ส่วน2ครับ
อันนี้จะเป็นเศษ1ส่วน2ตามรูปเลยง่ายๆ เอาแล้วรูปที่สองจะเท่ากับเศษอะไรส่วนอะไร
เศษ4ส่วน8ครับ
เศษ 4 ส่วน8ครับ
โอเคนะ ขึ้นระบายไปอยู่สี่ช่องเนาะ ใช่ไหม ก็จะเป็นเศษ4 ทั้งหมดทั้งมวลมี8ช่อง4
ครับ
5 6 7 8ก็จะเป็นส่วน8นี่ นะคะ อ้าวข้อที่3รูปแรกนี้เป็นเศษอะไรส่วนอะไร
1ส่วน3
เศษ2ส่วน1หรือเศษ2ส่วน3ดี
เศษ1ส่วน 2ส่วน
เศษ 2ส่วน 1ครับ
ครับ
เศษ 2
เฮ้ยไม่ใช่
3ระบายไป2มีทั้งหมด3ช่องเอาแล้วรูปที่2ของข้อ3เป็นเศษส่วนอะไรล่ะเนี่ย ระบายอยู่4ช่องก็จะได้เศษ4ส่วนเท่าไหร่คะ
เศษสี่ส่วน
ครับ
ส่วน
หกครับ
6ส่วน6เลข4มาจากระบาย4ช่อง6มาจากทั้งหมด6ช่อง ต่อไปข้อที่4รูปแรกเป็นเศษอะไรส่วนอะไรดี
สี่สามส่วนหนึ่ง
เศษสามส่วนสี่ครับ
เศษ3ส่วน4หรือเศษ3ส่วน1
สี่สามส่วนสี่ครับ
เศษสามส่วนสี่ครับ
เป็นเศษ3ส่วน4นะคะ รูปที่2ของข้อ4ล่ะเศษอะไรดีส่วนอะไรดี
เก้า
เยอะขึ้นมา
เศษเก้าส่วน 12 ครับ
ขอเวลานับก่อน 1 2 3 4 5 6 8 9เอาระบายอยู่9ช่อง ทั้งหมดมี9 10 11 12ส่วน12นะคะ เอาข้อ5ล่ะเศษอะไรส่วนอะไรคะ
หนึ่งส่วนสี่ครับ
หนึ่งส่วนสี่ครับ
เศษ1ส่วน1 2 3 4เศษ1ส่วน4นะคะ อ้าวรูปที่2ของข้อ5ล่ะเศษอะไรดี
สองส่วนแปดครับ
เศษสองส่วนแปดครับ
ส่วน
ส่วนแปด
ระบายอยู่ สองช่องนี้ส่วนนับก่อนนะ2
สองส่วน
3 4 5 6 7 8ส่วน8นะคะ ต่อไปข้อ6รูปที่ 1
เศษสองส่วนหนึ่งครับเอ้ยเศษ
สองส่วนสามครับ
สองส่วนสามครับ
เศษ2ส่วน3หรือเศษ2ส่วน1
เศษสองส่วนสามครับ
สองส่วนสาม
เศษ2ระบายไป2ช่องก็เป็นเศษ2ส่วน3ส่วน3แปลว่าทั้งหมด3ช่อง รูปที่2แล้วคะเศษอะไรดี
เก้าครับ
สี่ส่วน
ระบาย
เก้า
2 3 4 5 6ระบาย6ช่องส่วนเท่าไหร่นะ6
เป็นส่วน เก้าครับ
8 9โอเคถูกต้อง พอจะเข้าใจไหมคะ อันนี้มันเป็นเศษส่วนที่เท่ากันทุกข้อเลยนะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่คุณจะให้นักเรียนทำข้อ2ใหญ่ ให้นักเรียนแสดงการหาเศษส่วนที่เท่ากันมีตัวอย่างให้ดู เขามีเศษส่วนที่เป็นเริ่มต้นและก็เศษส่วนที่เป็นจำนวนที่เท่ากันมาให้ เขาต้องการให้เราแสดงวิธีการหา ว่าทำไม เศษ4ส่วน5ถึงจะเท่ากับเศษ12ส่วน15คะ มันมีทั้งวิธีคูณและวิธีหาร9ข้อนี้ให้ทำมาทั้ง9ข้อ ง่ายๆค่ะไม่ยากหรอกเอาสั้นๆเท่ากับ เศษ4ส่วน5คูณ ทั้งบนและล่างนะคะ ต้องคูณทั้งบนและล่าง เพราะว่าจำนวนเพิ่มขึ้นจะต้องใช้วิธีคูณหากตัวเลขตรงข้ามลดลงต้องใช้วิธี หารค่ะ
สาม
อย่างเช่นข้อ1ทำให้ดู2อันเลยแล้วกันข้อแรก เศษ4ส่วน5เราจะต้องเอาตัวด้านล่าง เดี๋ยวนักเรียนรอสักครู่นะคะ
สามครับ สามครับ
3ถูกต้องค่ะก็เขียน3หลังเครื่องหมายหารทั้งบนและล่างแบบนี้ แล้วก็เท่ากับมา ตัวเลข3เปรียบเสมือนแม่สุดคูณแม่3นะ3อะไรได้12ถูกค่ะ3 4เป็น12ก็เขียน4ลงไป3อะไรได้15 3 5เป็น15ก็เขียนเลข5ลงไป เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเศษ4ส่วน5ตรงกันกับโจทย์เลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำในข้อ2ใหญ่หน้าที่248ทั้ง9ข้อมาส่งคุณทำให้ดูเบื้องต้นแล้วข้อ1กับข้อ4วันนี้ไม่มีการบ้านมีแต่งานแค่นี้ นักเรียนคนไหนที่ไม่มีหนังสือ เดี๋ยวครูจะส่งตัวนี้เข้าไปให้ดูในไลน์กลุ่มนะคะงานที่ให้ทำวันนี้ วันนี้คนไหนมีก็ทำทั้งหมด9ข้อตาม วิธีการที่ครูบอกเบื้องต้นนี้นะคะไม่ต้องตอบตอบนะไม่ต้องตอบตอบเขียนแค่ขั้นตอนแบบนี้มา แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ก็เขียนมาด้วย ในส่วนนักเรียนถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยไลน์มาถามครูทีหลังเดี๋ยวครูจะแจ้งให้ทราบ หมดเวลาคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนพักเบรกสัก5 นาทีก็แล้วกัน หมดเวลาแล้วค่ะหัวหน้าเชิญ หัวหน้าเชิญ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบ คุณสลาสิ
นิสราสิงห
วัต
วัฒน์
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน